สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกครับ กับเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆ ครับตอนนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าไถฮุดนาครับผม มื้อเช้าพุ้นละผมจั่งสิได้เอามาครับ เอามาแต่เช้า มาคนเดียวแต่เช้าเลย เขาเจ้ามื้อนี้เขาเจ้าไถไปก่อนแถวนี้ มันก็สิลุยของผมผู้เดียวแต่เช้ามื้ออื่น มาเบิ่งครับพี่น้องเขาเจ้าไถ มันเป็นจั่งใดแหน่ เบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้เป็นทุ่งนาของไอ้โซนออกมาทางบ้านทับใหญ่เลยเด้อครับ ควายจะหลาย เขาเจ้าเลี้ยงควายหลายแฮง บ้านทับใหญ่นะครับ มองไปเห็นหลังคาส้มๆ หลังคาขาวๆ ไกลๆ นะครับ เนี่ย เสาส่ง มันอยู่คนละฟากกับกุดนะครับ กุดจะอยู่ฟากอัน ง่ายๆ เนาะ นี่บ้านจานครับ นี่บ้านจานนี่ เนี่ยไปเห็นวัดเหลืองๆ นั่นครับ นั่น เนี่ย นะ อยู่ฝั่งด้วยต้นไม้ไปนะ ตัวนี้ฟากนู้นไปจะเป็นกุด เป็นฟากท่ามครับ ฟากหน้าท่าม ตัวนี้เป็นเขาเอิ้นฟากหน้าทง ทงเมือง ทงอำเภอ ทงทางไปตลาด เขาเจ้านาเพิ่นสองล็อกเลยครับเนี่ย เจ้าเพิ่นที่เพิ่นไถอยู่นี่ ล็อกนี่ล็อกหนึ่ง แล้วก็ข้ามไปพุ้นล็อกหนึ่ง นาเขาเจ้าหลายอยู่เด้นี่ บ่แล้วง่ายดอกนี่ 4 โมงแลงสิแล้วบ่ครับนี่ 4 โมงแลง 5 โมงแลงพุ้นละ รวมๆ แล้วก็สิประมาณสูสีของผมนั่นแหละครับ 10 กว่าไร่พุ้นละครับ รวมๆ แล้ว นกปากหง่างน่าจะป่วยครับ คิดว่านะ ที่ต้นมันอยู่ครับ สิเฮ็ดจั่งใดได้ ก็คงสิปล่อยให้มันตายไปตามธรรมชาติแหละครับ เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่กล้ากินเขาว่า พ่อใหญ่ที่ลาวขับรถไถแล้ว ลาวธรรมดาลาวก็เขาก็กินอยู่ แต่ว่าลาวบ่กิน ลาวว่ามันเหม็นคาว ตัวใหญ่เนาะ เป็นว่ามันครึ่งโลกว่าพุ้นแล้ว เกือบโลพุ้นแล้ว ดิน โอ้ งานนี้พอดีเลยนี่ งานนี้ล้วนอย่างงามเลยครับนี่ พี่น้อง ถืกฝนเมื่อคืนนี่ แต่ว่าไถนานี่มันดีอย่างหนึ่งคือมันบ่ไงนะครับ เพราะว่าคนที่เขาจูดเนี่ยส่วนมากเขาเจ้า พอมาไถแม่นบ่ล่ะ คันจูดใหม่ๆ หน้าฝนบ่ตกลงมามันก็ไงใส่รถไถครับ ไงไปเข้าหม้อน้ำแล้วมันก็เกิดความร้อนสะสม มันก็ระบายความร้อนบ่ได้ มันก็สิเฮ็ดให้รถความร้อนขึ้นครับ แต่ว่ามาไถจั่งซี้ดีครับเนี่ย แดดก็บ่ร้อนนำ แล้วมันก็ขี้ฝุ่นเฟืองเนี่ยก็บ่ไปปลิวใส่รถนำครับ ว่างานหมายถึงว่างานใดที่อันนี้หลายๆแต่ว่าที่ เฟืองหนาๆแล้วจูดไหม้แฮงๆจั่งของเจ้าเขาเจ้านี่งานนี่ เต็มๆเลยแหละครับนี่ ตัวกรองดูดอากาศข้างในนะ พอดีเลยนี่ดินเพิ่นนี่เขาเจ้านี่ พอดีเลย นี่มันเป็นดินร่วนแถวนี้มันบ่แม่นดินเหนียวคือทางทาม ดินเลี่ยนดินร่วนออกจะปนทราย อันนี้เพิ่นไถน่าจะมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับนี่ ฝากงานนี้ไปเพราะว่าเห็นเพิ่น ฮึมแม่นบ่แม่นก็บ่จักเพิ่นเอาลงคลิปเรียวอยู่ครับมื้อวานมื้อก่อนนี่ เจ้าของนาเพิ่นนะครับ หรือมันเป็นคนละนาก็บ่จักน่าจะเป็นนานี่ละมั้ง หน้างานนี่ละมั้ง ไถไปแต่หลายมื้อแล้วตัวนี่ห้อยไถ จนเฟืองมันออกนอล่ะเข้าออกนอล่ะ คนละนาละมั้ง เนี่ยเพิ่นมีนาหลายหม้องจักเพิ่นเอาตัวใดลงคลิปเรียว ว่าแม่นสิเพิ่นสิไถงานนี่ก่อน สิรอเบิ่งว่าเพิ่น ดินเพิ่นเข้าดีบ่ครับสิรอเบิ่งว่า มันลงเลิกดีบ่ สิได้ไปเอารถไถมาไถคือกันครับ ขนาดเขาเจ้ารถไถเขาเจ้าเองนาเขาเจ้าเองเขาเจ้ายังบ่ได้ไถละเอียดเลยครับเนี่ย บางหม้องก็บ่เข้าคือกันนี่ เพราะว่าเพิ่นก็สิไถเลาะอีกรอบนึงคือเก่าก่อนสิหว่านครับ ประมาณเดือนพฤษภาคมพุ่นล่ะครับก่อนสิหว่านประมาณอาทิตย์หนึ่ง สมมุติว่าสิหว่านเสาร์นี้เนาะครับ เสาร์ที่แล้วก็ต้องมาไถทิ้งไว้แล้วหรือบ่ซั้นก็วันจันทร์อังคาร บ่เกิน 4-5 มื้อจั่งซี้นะครับให้มันตากดินจักหน่อยนึงแล้วก็หว่าน แล้วก็มาปั่นครับแถวนี้มันเป็นดินร่วนมันง่ายอยู่ครับปั่นง่าย มันบ่หนักรถนำ โอ้มันไปไกลแล้วบ่ไปดอกครับควายหลาย ย้านควายตำ บ่ไปดอก พาพี่น้องไปเบิ่งนกปากง่างก่อน ครับพาพี่น้องไปเบิ่งนกปากง่างก่อน ตะลิตูนมันครับ ดิ้นอยู่ภาพภาพอยู่ครับ ที่แรกผมว่าแต่มันตายไปเบิ่งไกลๆมันยังหายใจงาบงาบอยู่ มันปากมันมองหัวมันนะครับมีเลือดนำ น่าจะถูกยิงถ้าบ่ถูกยิงก็น่าจะเป็น ประมาณว่าตีกันให้จังได๋นี่ครับเนี่ยธรรมชาติเนาะ มาเห็นแต่ตอนมันเป็นแล้ว มันก็ดิ้นอยู่ภาพภาพอยู่หั่นล่ะครับ มันอยากจะบินขึ้นมันบินบ่ได้ น่ะ ดิ้นอยู่ผาบผาบอยู่ตาลิตนมันครับ ซอยมันจั่งใดแล้ว คันแท่นี่ก็เป็นฝั่งทางซ้ายมือเลยครับ เป็นคนถมเข้ามา เอาไว้ถ้าขนปุ๋ยขนหยังลงมามันไกลเด้ แบกลงมามันไกลเนาะ แบกปุ๋ยแบกข้าวแบกหยังจั่งซี้ นาเรายาวแฮง มันไกลแฮง เลยเสียสละ แต่ว่าเสียสละน่าจะเป็นฝั่งเดียว ฝั่งทางซ้ายมือครับ เจ้าเดียว ที่เสียสละถมขึ้นมา เฮ็ดให้รถมันแล่นได้ล่ะ ซาเล้ง อย่างน้อยคือซาเล้งแล่นได้ รถไถก็แล่นได้นี่ คันบ่ย้านมันพลิก เพราะว่าบางหม่องมันเป็นร่องลึก ย้านมันปีน ฮอยนกปากง่างงัดบักหอยขึ้นมา เป็นกองๆ เลยครับ เปลือกมันบางหม่อง มันบ่มีโลมหรอกครับแถวนี้ ส่วนมากก็เป็นแค่หน้าดินซื่อๆ หน้าดินแบบประมาณว่า พอแต่บัวลงไปมันก็เป็นข้างล่างมันก็แกนไปเลยครับ มันเป็นดินดานแข็งไปเลย นอกจากว่าหม่องเขาเจ้าจกใหม่ๆ แม่นอยู่ ตรงนั้นมันผ่านดิน ใส่ดินดานแข็งลงไปแล้ว มันสิเฮ็ดให้ล้มลงไปแล้วก็ฟรีล้อได้ แล้วก็บ่ติดนะครับ บ่สามารถเคลื่อนรถเคลื่อนหยังได้ เนี่ยครับ นกปากง่างเห็นละ ถึงละ ตาลิตนมันครับ ปีนท้องละง่างอยู่นะ มันพยายามบืนไป บ่อยากเข้าไปใกล้มันครับ มันสิตกใจ พู้นครับ ดิ้นอยู่พู้นครับ มันได้รับบาดเจ็บในหัวล่ะ มีเลือดออกมาไหมครับ คิดว่าน่าจะถืกยิง แต่ก็บ่เห็นฮอยรู แต่ว่ามีเลือดออกนำดังครับ หายใจผงาบผงาบอยู่ หมอกำลัง มีต้นแต่หมอน่าจะหากิน หาบักหอยบักหยังดีๆ อยู่ คิดว่านะ แต่ผู้เขาเจ้ากินเขาอาจจะเอาไปกินอยู่ คงบ่กล้ากินดอก บ่เคยกินนก นี่ ฮอยมันดิ้นไปเด้อพี่ครับพี่น้อง นี่ ฮอยมันดิ้นไปนี่ ดิ้น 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 ยาว ยาวมานี่ มานี่ครับ แล้วก็มานี่ แล้วก็ดิ้นทุลักทุเลไปพุ้นล่ะครับ ไปหม่องมันอยู่สุด อยู่นี่ อยู่ล่าสุดนี่ นี่ อยู่นี่ มันยังสดๆ ใหม่ๆ อยู่เลยครับ ถ้ารถยันมาครับ บ่เห็นมาครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นไปเอารถ ไปเอารถอยู่ก็บ่เห็นออกมา เพิ่นสิกินข้าวเว็นก่อนออก จั่งค่อยออกมามั้งครับ คิดว่า ครับ ส่ำนี้แหละครับ คลิปนี้พี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเฮือนไปเช็ครถเช็คหยังก่อน เตรียมพร้อม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ